ทุกปีเนี่ยเราจะจัดไปชมแสงเหนือกันในช่วงฤดูหนาว
ครับ
เพราะว่าฤดูหนาวเป็นฤดูที่สามารถที่จะชมแสงเหนือได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ปีนี้จะเป็นปีที่โอกาสในการเห็นออโรราแสงเหนือหรือแสงใต้เนี่ยมากกว่าหลาย ๆ ปี คือในรอบ สิบสอง ปีเนี่ยพระอาทิตย์ในด้านที่มีจุดดับมันหันมาทางโลกแล้วมันทำให้เกิดความแปรปรวนของสนามแม่เหล็ก ปีนี้เราก็จัดไปที่ต่างๆ แล้วก็ที่ที่แปลกที่หนึ่งซึ่งไม่เคยมีใครทัวร์ไทยเนี่ยไม่ผมเชื่อว่าไม่เคยมีใครจัดไปดูแสงเหนือกันที่แคนาดา
ครับ
ปีนี้เราจัดไปแคนาดาครับไปเที่ยวที่เมือง Yellowknife เมือง Yellowknife เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในระนาบถ้ามองในเรื่องของเส้นรุ้งนะครับ ก็คือเส้นที่มันขนานกับโลกเนี่ยเส้นรุ้งเนี่ยมันจะอยู่ในเส้นอาร์กติก คืออยู่เหนือเส้นอาร์กติกขึ้นไป เป็นเมืองที่สามารถที่จะเห็นแสงเหนือได้อยู่ในระนาบเดียวกับ阿拉สกาก็เขาบอกว่าเมือง
ครับ
Yellowknife เนี่ยเป็นเมืองที่ชมแสงเหนือได้สวยที่สุดในแคนาดา
ก็เป็นเมืองที่อยู่ในกลุ่มเมืองที่มีการบุกเบิกตะวันตกในยุคโน้นน่ะนะ
ครับ
ปีพันแปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ยที่ยุคของการตื่นทองมันเกิดขึ้น
อืม ขุดทองขึ้นมา
และหลังจากนั้นเนี่ยผู้คนทั้งหลายก็บุกไปทางทิศโน้นนะ แล้วก็พื้นที่ตั้งแต่ตะวันตกของอเมริกาเนี่ยขึ้นไปยันทางด้าน阿拉สกาขึ้นไปทางด้านเหนือเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็เห็นบรรยากาศของเมืองคาวบอย
ครับ
เมืองของผู้คนไปใช้ชีวิตในการผจญภัยทั้งน้ำมันนะทั้งแร่ธาตุต่างๆ
ครับ
ทั้งทองคำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน Yellowknife เนี่ยเราก็จะได้เห็นร่องรอยของเมืองเหล่านี้นะท่านใดที่เคยไป阿拉สกาเนี่ยนะผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพอมาที่นี่ก็จะเห็นบรรยากาศที่มันคล้ายๆกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าข้อสำคัญคือว่ามันอยู่เหนือมาก มันเป็นเมืองที่แบบว่าอยู่ไกลสุดเมืองหนึ่งของแคนาดา
อ่ามันอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของแคนาดา
และ อ่าและที่เนี่ยไอ้ความที่มันไต่ขึ้นไปอยู่บนถึงเส้นอาร์กติกเนี่ยมันก็เลยมีโอกาสที่จะเห็นแสงเหนือนะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่เห็นแสงเหนือได้สวยงามที่สุดของแคนาดาเมืองหนึ่ง
ครับ
แล้วก็พวกเราก็จะไปอยู่ที่นั่นเนี่ยถึงสามคืน
ครับ
การไปอยู่ที่เมืองแบบนี้ที่เป็นเมืองขนาดเล็กแล้วก็ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยรวมทั้งมีกิจกรรมนะฮะคือพอไปถึงเมืองที่มันมีบรรยากาศแบบนี้มันก็ต้องทำกิจกรรมเช่นเรียกว่า adventure หน่อย
กิจกรรมฤดูหนาวอะครับ
อ่าก็จะมีการนั่งลากเลื่อนนะข้ามทะเลสาบน้ำแข็งสุนัขฮัสกี้นะแล้วก็
อ่า
snowmobile แล้วก็กิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับการ adventure ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นฤดูหนาวที่ไอ้ Yellowknife เนี่ยมันเป็นเมืองที่หนาวที่สุดเมืองหนึ่งของแคนาดา
อ่า ครับ
นะฮะ